ทีนี้มาดูกันที่มุมของเรย์ ดาลิโอค่ะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งกองทุน Hedge Fund Bridgewater Associates นะคะ ได้เปิดเผยผ่านทางบัญชี X นะคะ ส่วนตัวเลย ว่าบางคนเนี่ยเขาเชื่อว่าปัญหาความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นภาษี หรือว่าการตั้งกำแพงภาษีของทางทรัมป์ในรอบนี้เนี่ยมันจะคลี่คลายลงเมื่อมีการเจรจามากขึ้น รวมถึงจะมีการพิจารณาอย่างรอบคอบมากยิ่งขึ้นว่าจะวางโครงสร้างภาษีอย่างไรให้มันสมเหตุสมผล ทีนี้ในมุมนะคะของทางเรย์ ดาลิโอเองเนี่ยก็บอกว่าได้ยินจากผู้คนที่ต้องรับมือกับปัญหาเหล่านี้โดยตรง ซึ่งก็มีจำนวนมาก รวมถึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ว่ามันสายเกินไปแล้วคำว่าสายเกินไปแล้วหมายความว่าระเบียบการเงินโลกในตอนนี้มันเสี่ยงที่จะล่มสลายรวมถึงมันจะสายเกินกว่าที่จะแก้ไขเกี่ยวกับพิษภาษีของทรัมป์นั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น ผู้ส่งออกไปยังสหรัฐมีจำนวนมาก และผู้นำเข้าจากประเทศอื่น ๆ ที่ค้าขายกับสหรัฐก็กำลังกล่าวว่าเขาจำเป็นต้องลดการติดต่อค้าขายกับสหรัฐลงอย่างมากเลย ตระหนักว่าไม่ว่าเรื่องกำแพงภาษีจะเป็นอย่างไร ปัญหาเหล่านี้จะไม่หายไป และการลดระดับการพึ่งพากันกับสหรัฐลงอย่างสิ้นเชิงนั้น มันก็ต้องเป็นความจริงที่ต้องวางแผนเพื่อรับมือต่อไป นั่นหมายความว่าความไม่สมดุลทางการค้าและเงินทุนอันมหาศาลกำลังสร้างสภาวะที่ไม่ยั่งยืน และก็เป็นความเสี่ยงที่ความเชื่อมโยงและการพึ่งพิงกันทางเศรษฐกิจรวมถึงการเงินระหว่างประเทศ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐก็จะพังทลายหรือหยุดชะงักลงไป ในภาพรวมที่กว้างมากยิ่งขึ้นจากตัวชี้วัดที่ทางเรย์ ดาลิโอได้กล่าวไว้ เรื่องแรกก็คือ ตอนนี้เรากำลังอยู่บนปากเหวของการล่มสลายของระเบียบการเงิน ระเบียบการเมืองภายในประเทศ และระเบียบของโลกนะคะ3ระเบียบเลยคือเงิน การเมืองแล้วก็ระเบียบโลกในตอนนี้ เพราะว่าปัจจัยพื้นฐานมันย่ำแย่ รวมถึงไม่ยั่งยืน ซึ่งสามารถมองเห็นแล้วก็วัดผลได้ง่ายที่สุดเลย เรื่องที่2ลำดับเหตุการณ์ที่นำไปสู่ความไม่เป็นระเบียบที่เพิ่มขึ้น มันคล้ายคลึงกับเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งตลอดประวัติศาสตร์ ดังนั้นเหตุการณ์ก็เลยดูเหมือนเป็นเวอร์ชันร่วมสมัยของเรื่องเก่าๆว่าระเบียบการเงินการเมือง และสังคมรวมถึงภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศมันเปลี่ยนไปยังไง 3 คือมีความเสี่ยงมากขึ้นที่สหรัฐซึ่งเป็นผู้สร้างความท้าทายเหล่านี้ รวมไปถึงจะต้องถูกหลีกเลี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยโลกที่ประกอบไปด้วยประเทศต่างๆ ซึ่งก็จะปรับตัวเข้ากับการแยกตัวออกจากสหรัฐเหล่านี้ แล้วก็สร้างเครือข่ายเชื่อมโยงใหม่ๆ ขึ้นมาเติบโตล้อมรอบแทนที่ของเดิม 4 หากสถานการณ์เหล่านี้เองได้รับการจัดการด้วยวิธีที่ดีที่สุด ผลลัพธ์มันก็จะดีกว่าการจัดการด้วยวิธีที่เลวร้ายที่สุดอย่างมาก ก็เหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เลยอาจจะกำลังเลยช่วงเวลาที่ดีที่สุดไปแล้ว ที่จะทำความเข้าใจรวมถึงการวางแผนรับมือกับเรื่องของภาษีทรัมป์รวมไปถึงระเบียบการเปลี่ยนแปลงของระเบียบโลกครั้งใหญ่นี้ไปแล้ว ซึ่งก็เชื่อว่ามันก็เป็นเวลาที่นักลงทุนเอง ผู้กำหนดนโยบายแม้กระทั่งผู้มีอำนาจตัดสินใจในหลาย ๆ เรื่อง จะต้องหยุดการปรับเปลี่ยนมุมมองหรือว่าจุดยืนแบบเหวี่ยงไปมาตามข่าวรายวัน หรือตามตลาดหุ้นที่ขึ้นลง แต่ ต้องกลับกลายเป็นว่าหันมาเผชิญหน้า และจัดการกับการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างขั้นพื้นฐานเหล่านี้อย่างจริงจังไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการระมัดระวังมากยิ่งขึ้น ความรอบคอบมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความพยายามร่วมกันนะคะ เพราะว่าระเบียบที่มันเกิดขึ้น ทั้งระเบียบการเงิน ระเบียบการเมือง หรือแม้กระทั่งระเบียบที่เกิดขึ้นนะคะ ระดับโลกณปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้วิธีใหม่ๆนะคะในการแก้ปัญหาในครั้งนี้ด้วยเหมือนกันกับเรื่องของพิษภาษีทรัมป์นั่นเองค่ะ ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะคะ